안녕하세요 พบกันอีกครั้งนะคะ กับ Gail Styles สบายใจฉันค่ะ วันนี้นะคะเกลจะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการเพาะเบี้ยผักของประเทศเกาหลีกันค่ะ วันนี้นะคะเกลจะเพาะเบี้ยผักคะน้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เกลจะทำการเตรียมดินนะคะ ลงไปในบล็อก เพื่อทำการที่จะหยอดเบี้ยผักลงไปในบล็อกนะคะ ทุกคน เถ้าแก่สั่งเกลวันนี้นะคะ เพาะเบี้ยผักทั้งหมด 300 ถาดค่ะทุกคน เราต้องเร่งมือกันหน่อยนะคะ 빨리빨리 해요 เวลาเราเกลี่ยดินนะคะ ลงในตัวบล็อกนะคะ เราเกลี่ยแค่เบาๆนะคะ ให้มันเต็มถาดพอดีนะคะ ไม่ต้องกดให้แน่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะต้องทำการ กดนะคะ ตัวบล็อกน่ะให้มันเป็นรูๆนะคะ เพื่อทำการหยอดผักค่ะ อันนี้นะคะเราจะทำการหยอดเบี้ยผักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเอาซ้อนกันนะคะ กดแล้วมันจะเป็นรูแบบนี้นะคะ ในส่วนของเกาหลีนะคะ เขาจะมีนะคะบล็อกในการเพาะเบี้ยแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการหยอดเม็ดลงไปนะคะ แล้วก็ กดบล็อกนะคะ ลงไป มันก็จะมีเม็ดผักนะคะ ลงไปในรูทีละเม็ดทีละเม็ดค่ะทุกคน คนที่ทำการหยอดเบี้ยผักนะคะ เราก็จะดูว่าเม็ดผักนะคะ ลงรูครบทุกช่องไหม หรือว่ารูนึงนะคะ มีเม็ดผักนะคะ มากกว่า1เม็ดนะคะ เราก็จะทำการหยิบออกค่ะ ให้มันเป็นเบี้ยละต้นเท่านั้นนะคะ ทุกคน เอ้ย รูละต้นนะคะ ทุกคน <laughs> อันนี้นะคะก็จะแบบว่าง่วงนอนมากเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ กว่าจะแบบว่าเช็ครูของแต่ละเบี้ยนะคะ ว่าโอเคลง ช่องละ1เม็ดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ300ถาดตามคำสั่งของเถ้าแก่ค่ะ ไฟติ้ง หลังจากที่เราเพาะเบี้ยผักนะคะ ครบ300ถาดแล้วนะคะ เราก็จะทำการนำเบี้ยผักนะคะ มาเรียงนะคะ เป็นแถวแบบนี้ยาวไปเลยค่ะทุกคน <laughs> หลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือเบี้ยผักที่เราเพาะได้นะคะ อยู่ที่7วันแล้วนะคะ ก็จะขึ้นออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ฝีมือเขาเองนะทุกคน นี่ ขึ้นสวยทุกต้นเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน